ต้อนรับสู่ Channel ThxCom ครับ แล้วก็อยู่กันที่ร้าน Commix Store ร้านเราอยู่ตรง พหลโยธิน 72 นะครับ เป็นซอยข้างๆเซียรังสิต จะเรียกว่าโซนรังสิตปทุมธานีก็ได้ หรือถ้าเกิด เรียกจากคนกรุงเทพมองออกมาคือพหลโยธิน 72 ครับ แต่อย่างที่บอกครับ มันคือซอยข้างๆเซียรังสิต หน้าร้านเรามีที่จอดรถเยอะแยะมากมายมาจอดได้เลยนะครับ เผื่อใครอยากจะมาพูดคุยสอบถามวางสเปคจัดคอมพิวเตอร์กันที่ร้าน ยินดีครับ แต่ตอนนี้อยากให้เข้ากันทีละคน 2 คนก็พอนะครับ อย่ายกขโยงมา 5-6 คนนะครับ มันตกใจแล้วมันน่ากลัวครับในตอนนี้ เครื่องนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะ ถือว่าอลังการพอสมควร ไม่ได้หมายความว่ายัดของที่เป็นสเปคแบบสุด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 ทุกอย่างลงไป แต่ หลายๆชิ้นหลายๆอย่างก็ถือว่าเกือบสุด บางตัวก็สุด นะครับ โดยเฉพาะเคสตัวนี้เป็นเคสรุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้คือ Corsair 5000T อึ๊บนี่ฮะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่ Corsair เพิ่งเปิดตัวออกมาได้ไม่นานเลยครับ ด้วยหน้าตา ด้วยบุคลิก ด้วยความเป็น ดีไซน์ใหม่ของ Corsair ต้องบอกงี้ก่อน คือ Corsair ปกติเขาจะเน้นความเป็น เหลี่ยมมุมที่ค่อนข้างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็น 4,000 ซีรีส์ 5,000 ซีรีส์ 7,000 ซีรีส์นะครับ แต่ตัวเนี้ยมันไม่ใช่ 5,000 ธรรมดา มันคือ 5,000T มันก็เลยมีการ ฟึบ 45 องศา ฟึบ 45 องศา มีขายื่นออกมา ถ้าเกิดมองจากทางหน้าเคสเข้ามาเนี่ย สังเกตดูเห็นไหมจะมีการเล่น เว้า เล่นสัดส่วนที่เป็นเหมือนทรวดทรงองค์เอวเข้าไป และ 5,000T มันมาพร้อมกับพัดลมทั้งหมด 3 ตัวที่ติดตั้งมาให้ เขาจะให้เป็นพัดลม Corsair ตัว LL 120 สีดำมาให้นะครับ ติดตั้งด้านหน้า ที่เหลือเราก็สามารถที่จะ adjust custom ใส่พัดลมเพิ่มเติมเข้าไปได้ ซึ่งเครื่องนี้เราก็ทำ นะฮะเราใส่พัดลมหลังเข้าไป เพิ่ม 1 ตัว เป็น LL 120 ก็เป็นรุ่นเดียวกันกับที่เขาแถมมากับตัวเคสนี่แหละ นะครับ ส่วนด้านบน พัดลมเราไม่ได้เติมครับ เพราะเราใส่เป็นชุด water cooling ชุดน้ำ closed loop ระบบปิด เป็นรุ่นใหม่ของ Corsair เหมือนกัน ออกมาสักพักหนึ่งนะฮะตัวนี้คือ Corsair H150 LCD พัดลมที่มากับชุดน้ำตัวนี้นะเป็นพัดลม 120 คูณ 3 ก็คือ 360 เนี่ย เป็น ML RGB นะครับ ให้มา 3 ตัว Effect สามารถปรับได้ใน iCUE แต่ Effect ของพัดลม ML เนี่ย มันจะไม่เหมือนกับพัดลม LL เพราะว่าเม็ด LED มันไม่เท่ากัน แต่สามารถ detect search เจอได้ ไม่ใช่ search สิ detect ให้ค้นหาเจอผ่านกล่องของมันได้ กล่องอยู่ด้านหลังเดี๋ยวให้ว่ากัน ทีนี้มาดูต่อสเปคในตัวเครื่องครับ CPU ของเครื่องนี้เนี่ยเป็น Core i9 12900K นะครับ 12900K แล้วก็เมนบอร์ดจะเป็น ASUS Maximus Z690 HERO ก็ถือว่าหายากพอสมควรนะฮะ ในวันนี้มีอยู่ไม่กี่ที่หรอกครับที่มีของนะครับ แต่ถามว่าเรามีไหม เราจัดให้ได้อยู่แล้ว เบเบแรมครับผม หายากเหมือนกัน Corsair Dominator Platinum Bus 5,600 แถวละ 16 กิกครับ คูณ 2 ก็เป็น 32 กิก bus 5,600 นะครับ Dominator Platinum DDR5 การ์ดจอตัวนี้คือ ASUS STRIX RTX 3090 ณ วันนี้สำหรับ 3090 ราคา drop ลงมาหน่อยนึงครับ เพราะว่ามี 3090 Ti ออกมา แต่ไม่ได้ drop ลงเยอะครับ จากที่เคยขายกันอยู่ 90,000 ปลายๆ 90,000 กลางๆ ตอนนี้สำหรับ 3090 เฉยๆ นะครับ ที่ไม่ Ti ราคากลางๆ นะฮะ จะอยู่ช่วงราวๆ 80,000 ต้นๆ ถึง 80,000 กลางๆ แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ ทีนี้เครื่องนี้ใส่สายถักเข้าไปด้วยที่เป็น Custom Braid ของ Orient PC นะผมจะไม่ได้ใช้สายที่เป็นขึ้นหรือว่าเข้าหัวมาสำเร็จรูป และเอาสายมาเสียบต่อกับสายเดิม power supply อีกทีไม่ใช่ จะใช้เป็นแบบวัดความยาวแบบเป๊ะๆ เพราะเราจะรู้ว่าตรงไหนเดินทางไปยังไง แล้วก็วัดความยาวออกมานะครับ เป็นหน่วยเซนติเมตรไป แล้วก็สั่งตัดสั่งขึ้นมาใหม่เลย สีสันของตัวสายถัก เราก็เลือกสีให้มัน matching กับอุปกรณ์หรือว่าเคสให้มันเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับ มีทำโทษทีฮะ มีดำ มีเทานะครับ เทาอ่อนเทาเข้มก็เลือกตัดลายกันเข้าไปเห็นไหมครับ เราจะมีลายแทรกด้วยนะครับ ความยาวความกี่หัว จะต้องพลิกหัวล็อกยังไงอะไรไง เราจัดแจงไว้ให้หมดเลย ราคามันจะสูงก็เพราะว่ามันไม่ใช่สายถักแบบหัวต่อ มันเป็นสายถักแบบเสียบการ์ดจอปุ๊บไป power เลย เสียบเมนบอร์ดปุ๊บไป power เลย CPU ปั๊บไป power เลย เพราะฉะนั้นความยาวมันจะยาวมาก บางเส้นยาวเป็นเมตร100เซนนะครับ ยาวเป็นเมตร ทีนี้ครับอ่ะต้องยกเครื่องให้ดูด้านหลังนะฮะ ขออนุญาตยกเครื่อง SSD ผมอาจจะไม่ได้พูดถึงนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันคือตัว WD Black SN 850 500 กิก 1 ตัว 1 เทอีก 1 ตัวแขนสั่นกันเลยทีเดียว เห็นปะเห็นไหมว่าแขนมันสั่น ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ สายถักอย่างที่บอกเห็นไหม สาย CPU เนี่ยอย่างยาว ยาวสุดแล้ว สาย 24 พินนะครับ ก็ยาวพอสมควร มันยังพอมีช่องมีร่องมีการเก็บนะครับ 5000T เนี่ยสำหรับตัวเคสนะ feeling ด้านหลังจะคล้ายๆกับเคส 5000D 5000X จะคล้ายๆกัน layout pattern ด้านหลังจะคล้ายๆกันไม่ต่างสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นตำแหน่งในการวางตัวกล่องนะครับตัว hub ของ Corsair เอง การเดินสายต่างๆ การหลบเก็บสายต่างๆ ก็จะคล้ายๆกับ 5000X กับ 5000D นะครับ power supply ใช้เป็น Corsair เหมือนกันครับ RM 1000X นะครับ ตัวนี้เป็น 80 Plus Gold ถามว่าเครื่องนี้กินไฟอยู่ประมาณเท่าไหร่ ถ้าเกิด CPU 100% การ์ดจอวิ่ง 100%ด้วย จะได้เห็นประมาณ 600 ปลายๆ 700 กลางๆ ขึ้นอยู่กับโหลดณตอนนั้นๆ คุณจะเล่นเกมเหรอ หรือคุณจะทำงานหรือจะ 3D อะไรก็แล้วแต่ render ขึ้นอยู่กับการใช้งานณตอนนั้นๆ เพราะว่าการเล่นเกมนะฮะ การเล่นเว็บเล่นเน็ต ดูหนังฟังเพลง rendering 3D Export ไฟล์มันกินไฟไม่เท่ากันนะครับ แต่ละโปรแกรมเรียกใช้ TDP ไม่เท่ากันนะครับ งานหลังเครื่องก็จะเป็นแบบนี้ ความเป็นสายถักก็จะสวยอีกแบบหนึ่ง ความเป็นสายเดิมก็จะสวยอีกแบบหนึ่ง แล้วแต่ความชอบนะครับ ความถูกใจของแต่ละคนไม่เท่ากัน สายถักเห็นแบบนี้เราไม่ได้มีรอเพื่อขายเลยนะครับ รอขึ้นสายทั้งนั้น สมมุติว่าวันเนี้ยคุณเดินมาหาผม คุณคุยกับผมผ่าน inbox อยากได้เครื่องประกอบครับ คุยสเปคกันเสร็จแล้ว พี่ไอ้ครับ อยากจะได้สายถักให้อยู่ในเครื่องด้วย มีเลยไหม ไม่มีครับ รอขึ้นสายครับ 7 วัน 10 วัน 14 วัน แล้วแต่ว่าคิวในการขึ้นสายณตอนนั้นๆ จะว่างขึ้นหรือไม่ว่างขึ้น หรือมีคิวก่อนหน้านั้นมากน้อยแค่ไหน ไม่ได้หมายความว่าสั่งวันนี้พรุ่งนี้ได้ของพร้อมสายถักเลย ไม่ใช่ครับ ถ้าจะเอาสายถักต้องรอ และส่วนใหญ่ลูกค้าผมรอได้ทั้งนั้น เครื่องมันประกอบไม่นานนะวัน 2 วันก็เสร็จแล้ว แต่สายถักเนี่ยมันใช้เวลาครับ ตัดแต่ละเส้นต้องให้เท่ากันเข้าหัวแต่ละเส้นแต่ละชุดต้องเป๊ะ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 พอดีนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เบ็ดเสร็จจบออกมาเครื่องนี้เดี๋ยวรอดูที่ description ก็แล้วกัน ว่าผมจะใส่ detail พร้อมกับราคาไว้ที่เท่าไหร่ แต่ก็บางคนก็น่าจะรู้แล้วเนาะมันก็ตกราวๆ200,000นั่นแหละนะครับ มันไม่หนีจากนี้สักเท่าไหร่หรอก ก็ถือว่าเป็นเคสอีกรุ่นหนึ่งหรือว่าเครื่องอีกทรงหนึ่งที่สวยงาม อลังการ ดูดีนะครับ ดูดี ไม่ต้องดูแลยากด้วยนะครับ ชุดน้ำปิดมันก็ไม่ได้ดูแลยาก สายไฟในเครื่องเวลาเราทำเครื่องให้ลูกค้าเนี่ย มันก็พร้อมที่จะเอาแปรงมาปัดฝุ่น สมมติมีฝุ่นเริ่มมีฝุ่นบางๆใช่ไหม คุณก็เอาพัดลมฮาตาลิที่บ้านคุณมีนี่แหละเปิดเบอร์3เลยอัดเข้าไปฟึบตั้งห่างสักเมตรหนึ่ง แล้วคุณก็เอาแปรงที่เป็นขนอ่อนๆ พวกขนม้านะครับ ที่มันแปรงขนนิ่มๆอ่ะอย่าใช้แปรงขนพลาสติกนะ อย่าใช้แปรงขนไนล่อน ใช้แปรงขนพลาสติก ค่อยๆปัดไล่ตามซอกตามมุมไป เอาเท่าที่ปัดได้ แต่ถ้าเกิดใครมีพัดลม blower เวลาเป่าอัดเข้าไปอย่าเป่าใกล้มาก และ พัดลมต่างๆที่มันหมุนได้เอามือจับครับ ไม่ได้เปิดเครื่องเสียบปลั๊กไม่เปิดเครื่องนะ ทุกอย่างปิดหมดถอดปลั๊กถ้าจะเอา blower เป่าคุณต้องเอามือจับใบพัดลมนั้นๆอย่าให้ใบพัดลมหมุน แล้วค่อยเอา blower เป่าฟุบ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 จับพัดลมให้มันหยุดนิ่ง พัดลมการ์ดจอก็เช่นเดียวกัน ไม่งั้นเดี๋ยวไฟย้อน เดี๋ยวจะพัง ขอบคุณลูกค้าคนนี้ด้วยรอเครื่องจากเรามาประมาณ เป็นเดือนอยู่นะฮะกว่าจะเสร็จสมบูรณ์ กว่าจะไล่เครื่องเซตเครื่องเช็คเครื่องตั้งค่าลอง test นู่นนี่นั่น เป็นเดือนครับ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณทุกคนด้วยครับที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe YouTube Channel ThxCom ของเราด้วยแล้วก็ถ้าเกิดใครชอบผลงานของเราอยากจะอุดหนุนอยากจะได้งานประกอบแบบนี้งานเก็บสายงานทำแบบนี้ เพจ Commix Store ครับ COMMIX เว้นวรรค Store STOR ทักมาได้เลยครับมีงบเท่าไหร่ อยากจะได้เครื่องประมาณไหนมี reference อะไรยังไงมาคุยกันทำได้หรือไม่ได้หรือควรทำไม่ควรทำ เดี๋ยวผมดูให้ ขอบคุณคอมพิวเตอร์ที่ทำให้เรามาเจอกัน ThxCom เจ้าของเดียวกับ Commix ลาไปก่อนสวัสดีครับ